เรื่องเครื่องจองจำที่มั่นคง ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ วันนี้หมู่มหาชน ถูกพระเจ้าปเสนทิโกศลให้จองจำไว้แล้ว บางพวกถูกจองจำด้วยเชือก บางพวกถูกจองจำด้วยขื่อคา บางพวกถูกจองจำด้วยโซ่ตรวน ผู้มีปัญญาทั้งหลายไม่กล่าวเครื่องจองจำที่ทำด้วยเหล็ก ทำด้วยไม้ ทำด้วยหญ้าคือเชือก ว่าเป็นเครื่องจองจำที่มั่นคง ผู้มีปัญญาทั้งหลายย่อมกล่าวความรักใคร่พอใจในตุ้มหู แก้วมณี และความห่วงอาลัยในบุตรและภรรยา นั้นแหละว่าเป็นเครื่องจองจำที่มั่นคง ฉุดสัตว์ให้ลงต่ำ ซึ่งเป็นเครื่องจองจำที่ผูกไว้หย่อนหย่อนแต่แก้ได้ยาก ผู้มีปัญญาทั้งหลาย ตัดเครื่องจองจำแม้เช่นนั้นออกบวช เป็นผู้ไม่มีความห่วงอาลัยละกามสุขเสียแล้ว